ก็คือห่างจากข้อเท้า4 นิ้ว 3 นิ้ว
就三阴交，
เรียกว่าจุด三阴交ที่เราเรียนไปแล้วฮะ
จริงรักษามาหลายหมอแล้วเขานี่
มดลูกไม่มีแล้วไม่ต้องรักษาหรอก
เอาเธอหน่อยดูภาพ
เขาเน้นย้ำไปถึงที่รังไข่เพราะว่าต่อไปมันจะเกิดปัญหาขึ้น เพราะว่าสมรรถภาพ
เดี๋ยวจะเอามาทำไข่เจียวใช่
เจียว
它很痛，可是它没有叫。
เจ็บไหมฮะ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
เอาเลยไม่เจ็บ
他说他不痛，可以再用力。
真的？
เจ็บแต่อด
还可以再用力吗？
ไม่เหมือนอาการ
โอ้ลองดิลองดิลองดิตรงนี้สิ
可以吗？
เจ็บแล้ว
对ครับ
แต่ไม่เท่าไหร่หรอก
可以吗？
เจ็บ
ท้อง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 
ไอ้刚才他讲中文嘛？
啊，对啊。
真的吗？เจ็บจนพูดภาษาจีนเลยเนี่ยโอ้โหแล้วชาติไหนก็ไม่รู้ทะลุออกมา
ท้อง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 
นี่ไงสังเกตครับสังเกตนี่ขยับ
ท่องไม่ท่องก็ขยับแล้ว ไม่ได้ท่องเลย
ท้องโอ้ย
ไม่โก้
三阴交
ไม่สุภาพทุกคนเดียวนะ
จุดนี้นี่มีสามเส้นลมปราณสามเส้นลมปราณมาเจอกันก็คือ ตับม้ามไต
very much
มาเจอกันที่จุดนี้เพราะฉะนั้นกดจุดเดียวกระตุ้นได้ถึงสามเส้นลมปราณ
เฉพาะข้างซ้ายเนี่ยนะ
ต้องสองข้าง
ข้างซ้ายก่อน
这边也是一样。
ข้างนี้ก็เหมือนกันครับ จุดเดียวกันถ้าขึ้นจากข้อมือมา3 นิ้วแล้ว3 นิ้ว3 นิ้วฟุต4 นิ้วมือ
可以吗？会不会太痛？
เจ็บเกินไปไหมฮะ
ไม่
คือรังไข่มีอยู่ข้างครึ่งเท่านั้น
บอกเขาไปแล้วครับ
这只脚比较好一点。
你拉不到。
อันนี้ข้างนี้จะดีหน่อย
แค่นี้
那这只脚比较好。
เขาบอกขาข้างนี้จะดีกว่า
因为这边哦，这边是属于肝脏的肝，我们肝脏的部分。
เฮ้ย这边
对，这边左脚它离肝比较近，所以它感觉比较好。那这边它因为消化系统比较差，所以它这个感觉比较
เขาบอกว่าขาข้างนี้นี่มันจะดู
อาจารย์ต้องใช้นี่
这是肝
这边是肝，它刚才肝脏还好一点，所以它这边右脚的部分就稍微好一点。
ที่กดขาข้างนี้ไม่เจ็บเพราะว่าตับของอาเนี่ยไม่มีปัญหามากครับ เพราะมันจะเช็คตับได้ แต่ว่าที่กดขาข้างนี้เจ็บเนี่ยแสดงว่าเป็นเพราะว่าระบบการย่อยแย่มาก